สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้านเทคโนโลยี พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับนะครับผมครับพบกับ OverclockZoneTV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ต้องรีบๆต่อครับ พอดีแอบทำอะไรบางอย่างหักนะครับ อ่าทาง ASUS นั่งหน้าซีดแล้วสิครับเปล่าครับล้อเล่นนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเสียหายทั้งนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่เราได้ติดค้างเอาไว้จากเทปที่แล้วนะครับ จากเรื่องราวของ Desktop พี ซี นะครับจาก ROG ซีรีส์ของทาง ASUS นะครับในโมเดล Tytan CG แปดห้าหกห้า นะครับผมตัวนี้หลังจากที่เทปที่แล้วเราได้พูดคุยถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของ interior การออกแบบนะครับรูปลักษณ์ต่างๆ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่มองเห็นจากภายนอกรวมถึงอุปกรณ์ bundle นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับผมเรามาติดตามชมกันเลยครับ เครื่องมือก่อนนะครับ โอเคครับเราจะเปิดเคสนะครับเปิดฝาเคสก็เปิดด้าน ซ้ายมือนะครับของท่านผู้ชมถ้าเกิดหันหน้าเข้ามาจะหาเคสนะครับผมการเปิดเคสก็จะมีน็อตสองตัวนะครับไม่สามารถใช้มือบิดได้นะครับผมเพราะว่ามีฝาครอบนะครับกีดขวางอยู่ก็เลยต้องใช้ ตัวขับน็อตนะครับ screwdriver นะครับผมหันออกมา ส่วนตัวนี้เป็น นะครับ โมเดล sample ก็ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องวอยนะครับผมแต่เพื่อนๆที่สนใจและซื้อไปก็แนะนำว่า อย่าเปิดดีกว่านะครับเพราะว่ารับประกันของท่านจะหายไปทันทีนะครับ เรามาดูในตัว ฝาเคสก่อนนะครับเดี๋ยวข้างในแอบปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนแวบแวบแวบอยากเห็นกันสิครับครับตัวเคสข้างในก็คงเป็น เหล็กนะครับที่เขาเรียกกันว่า อ่าอะไรล่ะนะครับก็คือเหล็กชุบสังกะสีนั่นแหละครับ นะครับเอาง่ายๆก็คือเหล็กกล้าเคลือบซิงค์ซิงค์นี้ก็คือสังกะสีนะครับตัวนี้เป็นสังกะสีที่เกรดสูงนะครับจะเป็นสีเทาๆนะครับถ้าเกิดสังกะสีเกรดต่ำที่เพื่อนเคยเห็นก็คืออาจจะเป็นแบบที่เป็นรุ้ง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 เหมือนหลังคาสังกะสีนะครับมันก็คือซิงค์นะครับส่วนภายนอกนะครับกรอบทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับเป็น น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็น พี อี นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาต่อดูข้างในได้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 เอาครับมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับเรามาไล่กันที่สเปคก่อนนะครับก่อนที่ผมจะดูรายละเอียดข้างในนะครับ โดยตัวสเปคของ ASUS Tytan CG แปดห้าหกห้า ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปในเทปแรกว่าจะเป็นเครื่องในแนว Custom Order นะครับที่ท่านสามารถสั่งประกอบได้เหมือนกับว่าเลือกสเปคไม่ใช่สั่งประกอบนะครับเลือกสเปคเลือกสเปคได้ว่าจะเอาประมาณไหนนะครับมีทั้ง Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด ในเจเนอเรชันที่สองนะครับก็คือ ซี พี ยู ในตระกูล สองพันห้า เค สองพันหก เค นะครับผมส่วนเมนบอร์ดจะเป็นเมนบอร์ด ในชิปเซ็ต แซด หกสิบแปด นะครับ ตรงนี้สำหรับเมนบอร์ดที่ทาง ASUS เลือกใช้นะครับ จากทีแรกในงาน Computex จากข่าวที่ออกมานะครับผมเพื่อนๆคงลุ้นกันว่าทาง ASUS นั้นจะติดตั้งเมนบอร์ดในตระกูล ROG มาให้แต่ท้ายที่สุดนะครับ กับสเปคสำเร็จรูปจริงๆที่เห็นนะครับ เป็นเมนบอร์ดที่ผลิตมาจาก base นะครับ ก็คือใช้ตัว พี แปด แซด หกสิบแปด V Pro นะครับผมแต่รายละเอียดของ BIOS นั้นแตกต่างกัน แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้ก็จะไม่เรียกว่า พี แปด แซด หกสิบแปด วี Pro นะครับผมแต่จะเรียกว่า ASUS CG แปดห้าหกห้า แทนนะครับ ตามชื่อรุ่นตามชื่อรหัสโมเดลของตัว Desktop นะครับ ส่วน ซี พี ยู ในเซตที่เราได้มานี้นะครับ ก็เป็น ซี พี ยู ตัว อดีตตัวท็อปก่อนที่ สองพันเจ็ด เค จะออกนะครับ ก็คือ Core ไอ เซเว่น สองพันหก เค ซึ่งทำงานที่ความเร็วพื้นฐานนะครับ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เห็นไหมครับ นี่คือหนึ่งในความแตกต่างของความเป็น System สำเร็จรูปจากทาง ASUS นะครับ กับ Tytan ตัวนี้ ซึ่งท่านจะได้ความเร็วของ ซี พี ยู ในโมเดล สองพันหก เค ที่ความเร็ว สี่จุดสอง จากเดิมนะครับ ความเร็วของมันอยู่ที่เพียง สามจุดสี่ บวกเทอร์โบไปที่ สามจุดเก้า นะครับ แต่ทาง ASUS การันตีให้ท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มั่นใจว่าจะทำงานได้ที่ สี่จุดสอง แน่นอน แต่ไม่เพียงที่ สี่จุดสอง นะครับ ที่ผมได้บอกไปว่าบริเวณมุมเคสนะครับ ที่มีปุ่ม เทอร์โบนะครับผม ที่เรียกว่าเทอร์โบเกียร์มีด้วยกัน สาม step ก็คือเกียร์พื้นฐานนะครับ เกียร์หนึ่ง สี่จุดสอง จิก ท่านกด หนึ่ง ครั้งนะครับ เกียร์ที่ สอง ได้ สี่จุดสี่ เกียร์ที่ สาม สี่จุดหก และนี่ก็คือความเร็วที่ทาง ASUS นั้นการันตีมาเช่นกันนะครับว่าท่านจะได้ ซี พี ยู ในโมเดล Core ไอ เซเว่น สองพันหก เค ที่สามารถทำงานในแบบความเร็ว สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ในตลอดระยะเวลา สาม ปีนี้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาทาง ASUS ก็ต้องมีการรับประกันเปลี่ยนท่านแน่นอน ถ้าเกิดทำไม่ได้ตามที่การันตีมานะครับ ส่วนไล่จากเมนบอร์ดนะครับ ชุดระบายความร้อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับชุดระบายความร้อนนั้นนะครับ ก็เป็นชุดระบายความร้อนในแบบที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในเวลานี้นะครับ ที่เรียกกันว่า all in one water cooling หรือว่า water cooling ในแบบพร้อมใช้ ที่เพียงแค่เอาตัวบล็อกนะครับ วางลงบน ซี พี ยู เอาหม้อน้ำยึดกับเคสนะครับ ต่อสายไฟ ลงบน เมนบอร์ดเท่านี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นได้รับความไว้วางใจจากทาง S-Tech นะครับ ซึ่งทาง ASUS เลือกใช้จาก S-Tech โดยหม้อน้ำนะครับ เป็นหม้อน้ำความหนา ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ที่ขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าพัดลม สิบสอง เซนนะครับ ตัวพัดลมตรงนี้ก็เป็นพัดลมจากทางเดลต้านะครับ ที่ความหนา สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ด้านบนเคสตรงนี้นะครับ ก็มีพัดลม สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือพัดลม สิบสอง เซนหนา สามสิบแปด มิลนะครับผม หลังจาก ซี พี ยู ทราบไปแล้วครับ สองพันหก เค แรมนะครับแรมทาง ASUS ก็บอกว่าท่านสามารถเลือกติดตั้งได้ตั้งแต่สองจิกจนถึง สิบหกจิกะไบต์ก็คือเต็ม steam ของตัวเมนบอร์ดหรือตัว ซี พี ยู ที่รองรับได้ แต่เซตนี้ที่เราได้มานะครับ เราได้มาในขนาดแปดจิกะไบต์นะครับผม เข้ามาสู่การ์ดจอนะครับหนึ่งในอาวุธหลักของคอเกมนะครับผมการ์ดจอนั้นทาง ASUS ก็มีให้เลือกด้วยกัน สาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดเอาจัดเต็มเหมือนชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ กราฟิกตัวแรงในแบบ Dual จี พี ยู นะครับจาก Fermi นะครับผม ส่วน step ลงมานะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ASUS NVIDIA จี ที เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ Ti ในแบบ เอส แอล ไอ นะครับ ถ้าเกิดใครอยากใช้ เอส แอล ไอ หรือว่าประหยัดลงไปอีกก็คือ จี ที เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ Ti เพียงตัวเดียวนะครับ นี่คือกราฟิกการ์ดนะครับ หรือว่าการ์ดจอที่เลือกได้ สาม step และแน่นอนนะครับ มุมหนึ่งเมื่อเราได้ตัวชุดตัวนี้มานะครับ เราได้มาพร้อมกับ จี ที เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ แสดงว่าชุดนี้เราสามารถใช้งานจอภาพได้สูงสุด สาม จอในโหมดของ NVIDIA Stereo สาม ดี View นะครับผมก็คือเล่นเกม สาม จอ ได้เต็มอรรถรสแน่นอนนะครับ ในส่วนของ power supply หลังจากเราเห็นสเปคเทพๆกันไปแล้วนะครับ ทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอ ชุดระบายความร้อนทุกอย่างจัดเต็มนะครับ power supply นี้ทาง ASUS เลือกใช้ power supply จากทาง a c b e l ซึ่งก็เป็นคู่ค้ากันมาโดยตลอดนะครับกับทาง ASUS เป็น power supply ที่ทาง ASUS การันตีว่าสามารถจ่ายพลังงานได้สูงมากกว่า เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในระดับ แปดสิบแปด plus นะครับ ก็คือมีประสิทธิภาพหรือ efficiency เกินกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม และนี่ก็คือในส่วนของสเปคอ่านิดนึงนะครับ ยังมีอีกนิดนึงที่ตกไปนะครับ ระบบเสียงนะครับ sound card ทาง ASUS ก็ติดตั้ง Sona ดี วัน นะครับผม มาให้นะครับ sound card ในแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel บน Interface พี ซี ไอ Express นะครับผม ก็เต็มที่เต็มอรรถรสในเรื่องเสียง ก็เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ จัดเต็มรายละเอียดตรงนี้อ่าอย่างนี้นะครับที่ไม่น่าจะลืมไปก็คือ Hard Drive นะครับ แล้วก็ Solid State Drive สำหรับชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่จริงๆ ถ้าเกิดเราจะเลือกแบบเต็ม Full Option นะครับผม สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ Hard Disk ในแบบจานแม่เหล็กในส่วนของ Hard Disk ก่อนนะครับ Hard Disk จะเป็นพื้นที่เก็บข้อมูล จะมีทั้งในแบบ Single Drive ก็คือ Hard Disk จานแม่เหล็กขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับจำนวน สอง ตัว ในแบบ RAID ศูนย์หรือว่าเทราไบต์แค่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์แค่ตัวเดียว ส่วนฮาร์ดดิสก์หลักนะครับไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์หลักนะครับเรียกว่า storage หลัก หรือว่าจะเป็น solid state drive นะครับ drive หลักจะเป็น solid state drive ที่มีให้เลือกทั้ง สอง แบบเหมือนกันก็คือในแบบ RAID ศูนย์หรือว่าตัวเดียว ในเซตนี้ในเซตนี้นะครับเซตนี้เราได้มาในแบบเดี่ยวๆทั้งคู่นะครับ โดย main drive main drive นั้นจะเป็น solid state ในขนาด แปดสิบ จิกนะฮะแปดสิบจิกะไบต์นะครับผมแต่น่าเสียดายนิดนึงว่าทาง ASUS ให้มาแค่ในแบบ SATA สอง นะครับ ส่วน storage หลักนะครับ ตัวเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ก็เป็น เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับในขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับหนึ่งตัว แล้วก็รายละเอียดต่างๆตรงนี้ก็คง น่าจะครบถ้วนนะครับผมสำหรับเมนบอร์ดนั้น ด้วยความเป็นชิป แซด หกสิบแปด แล้วก็มี จี พี ยู ขนาดใหญ่อย่าง จี ที เอ็กซ์ ห้าสิบ แต่ถ้าใครอยากจะใช้งาน Virtu นะครับก็สามารถใช้งานได้ด้วยความสามารถของตัว แซด หกสิบแปด เองนะครับ ในส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องตัว Desktop นะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วก็ น่าจะแรงพอตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าความแรงของมันนะครับหลังจากการใช้งานจะเป็นยังไงหรือว่า ว่าอ่ะมาพูดถึงเมาส์สักนิดแล้วกันนะครับอีกหนึ่งในอาวุธของคอเกมนะครับเป็นเมาส์ในโมเดล จี เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับมาพร้อมกับโลโก้ ROG Republic of Gamer นะครับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเมาส์ในแบบหนึ่งปุ่มสองปุ่มสามปุ่มสี่ปุ่มห้าปุ่มหกปุ่มเจ็ดปุ่มด้วยกันนะครับผม ด้านบนตรงกลางนี้นะครับจะเป็นปุ่มของเขาเรียกว่า ฟังก์ชันนะครับเพราะว่าเมาส์ตัวนี้สามารถ เซฟฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยๆนะครับความถนัดของแต่ละบุคคลหรือว่าแล้วแต่เกมนะครับได้สามฟังก์ชันด้วยกันตรงกลางนี้ก็คือสามารถปรับเพิ่มลด ดี พี ไอ ได้นะครับซึ่ง ดี พี ไอ สูงสุดของเมาส์ตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน ดี พี ไอ นะครับส่วนปุ่มนี้ก็คือคลิกซ้ายปกตินะครับคลิกขวานะครับ scroll พร้อมคลิกตรงกลางนะครับขึ้นลง ด้านข้างนะครับด้านข้างด้านข้างด้านข้างก็มีปุ่ม back ปุ่ม forward ตามมาตรฐานทั่วไปที่เราคุ้นเคยนะครับตัวสายของเมาส์ก็มาหุ้มก็มีการหุ้มนะครับสวยงามในแบบที่เป็นเขาเรียกว่า ผ้านะครับเป็น sleeve ด้วยผ้านะครับไม่ได้เป็นไนลอนนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเก็บสายที่เลือกได้ว่าจะให้สายของเมาส์ออกไปทิศทางไหนได้มากถึงห้าทิศทางนะครับตรงนี้ ผมจะสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าบางคนอาจจะแบบ ไม่ถนัด สายออกข้างหน้าอาจจะเกะกะผมอยากให้ออกด้านข้างนะครับ ตรงนี้อยากให้ออกด้านนี้ก็ทำได้นะครับหรือว่าจะให้ออกด้านข้างด้านนี้ก็แล้วแต่จะจัดแล้วแต่จะสะดวกและสุดท้ายนะครับ กับตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับของเมาส์ตัวนี้หลายๆคนหลายๆความรู้สึกก็แตกต่างกันนะครับล้านคนล้านความรู้สึก เมาส์ตัวนี้ก็สามารถเลือกน้ำหนักให้เหมาะกับมือของแต่ละคนได้นะครับโดยมีตุ้มน้ำหนักถ่วงในขนาด สี่จุดห้า กรัมมาให้เลือกจำนวนห้าชิ้นนะครับก็เลือกใช้ได้ว่าแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะ เก้า กรัมกำลังดีนะครับแปดกรัมกำลังดีแปดกรัมให้ไม่ได้นะครับเพราะว่า สี่จุดห้า สองตัวเก้านะครับอาจจะต้องไปเรื่อยๆออกนิดนึงเจียเจียทิ้งนะครับอันนั้นก็แล้วแต่นะครับตัวเมาส์ก็เป็นเลเซอร์ชัดเจนครับผม สรายละเอียดอ่านิดนึงนะครับ ยู เอส บี ชุบทองนะครับชุบทองมาด้วยนะครับ Gold Plate นี่นะครับ ในส่วนของตัวเมาส์นะครับตัวคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดเกมเมอร์ นะครับคีย์บอร์ด นะครับ คีย์บอร์ดเกมเมอร์ จากที่ได้พูดไปในเทปที่แล้วนะครับคีย์บอร์ดบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดในแบบ Mechanical นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ที่เป็น Cherry Black นะครับก็มีตัวถอดปุ่มมาให้พร้อมนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวให้กล้อง insert ดูนะครับว่า black จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ซึ่งหลักๆของ Mechanical ก็จะมี black มี brown มี blue แล้วก็มี Pearl หายากนิดนึง Pearl ก็คือสีขาวนะครับ แล้วก็ red ที่ได้ข่าวว่าเลิกผลิตไปแล้วอาจจะ สั่งออเดอร์ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสีดำตรงนี้ก็จะเป็นที่ถูกใจคอเกมที่สุดหลังจากที่แบบเขาโหวตๆกันมานะครับ ถ้าผมลองเปลี่ยนปุ่มใส่สีส้มนะครับ ตรงนี้เป็น W นะครับ คอเกม เอฟ พี เอส นะครับ First Person Shooting คงจะทราบกันดีนะครับว่าตัว D นะครับ แล้วก็ตัว A ตัว S นะครับ ช่วยจำหน่อยนะครับว่า A S D อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวใส่กลับไม่ถูก อ่า นี่นะครับ หน้าตาก็ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับ เวลาจับก็อาจจะไม่ผิดสำหรับบางคนที่แบบต้องการความรวดเร็วความสะดวกในการเล่นเกม เอาละครับ สำหรับเทปนี้นะครับผมก็ได้พูดถึงรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ทั้งภายในภายนอกรวมถึงความแรง ในส่วนรายละเอียดของเทปนี้นะครับ ในสิ่งที่เราได้ทราบกันในความชัดเจนในความแตกต่างของตัว ซี พี ยู นะครับ ก็คือ เรื่องของความเร็วที่ทาง ASUS นั้นการันตีมาให้เราที่ สี่จุดสอง สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดหก เพียงแค่คลิก สอง คลิก สาม คลิกจากปุ่มหน้าเคสนะครับของ Turbo Gear นะครับผม ซึ่งเป็นความแตกต่างที่ท่านไม่สามารถหาได้จากที่อื่นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเอาพูดง่ายๆ ก็คือความรู้สึกว่าเหมือนกับทาง ASUS นั้นคัด ซี พี ยู มาให้ทุกท่านแล้วว่า ซี พี ยู ของทุกท่านนั้น เมื่ออยู่ในเครื่องนี้จะสามารถทำงานได้ที่ความเร็วกว่า สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ได้อย่างแน่นอน โดยไม่ต้องมานั่งลุ้น นะครับ ไม่ต้องมานั่งคัด ไม่ต้องมานั่งหาว่าจะไฟมากไฟน้อยให้เสียอารมณ์นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ จ่ายทีเดียวแล้วก็ได้ของแรงตามที่ต้องการนะครับผม เดี๋ยวเทปหน้านะครับผมมาติดตามชมความแรงแบบเต็มๆ ชัดๆนะครับ ว่ามันจะแรงจริงสมจริงตามที่เป็น ROG Republic of Gamer หรือเปล่านะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ